皆さんおはようございますสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน คลิปเสียงคลิปนี้นะคะ มาชวนทุกคนฝึก คิดแล้วก็พูดคำพูดที่ดึงดูดสิ่งดีๆ พูดกับตัวเอง ทุกวัน ทุกเช้า ตอนเที่ยงหรือตอนเย็นหรือตอนก่อนนอน มีคำไหนอย่างไรบ้าง คุณลองมาฟังไปพร้อมๆกันแล้วก็ฝึกพูดนะคะ มันจะได้เกิดพลังบวกกับตัวเองนะคะ素敵な一日になりますようにขอให้เป็นหนึ่งวันที่สุดแสนวิเศษ คำนี้พูดได้ทุกเช้าเลยนะคะ มันจะช่วยปลุกพลังบวกให้กับคุณค่ะ今日も幸せな一日になりますようにขอให้เป็นอีกวันที่มีความสุข คำนี้พูดแล้วรู้สึกว่าใจมันพองโต ยังไงลองไปพูดดูนะคะ人生最高ชีวิตสุดยอดไปเลย สังเกตนะคะ เวลาคนมีความสุขมันก็จะออกเสียงแบบเต็มที่ไปเลย เราก็ต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ออกเสียงแบบดังๆไปเลย พูดหน้ากระจกนะคะจิบุนวะอุนกะอีฉันดวงดี เนี่ย ต้องบอกกับตัวเองทุกวันว่าฉันน่ะเป็นคนที่โชคดีแล้วก็ดวงดีโออิชิอาซาโกฮังโออาริงาโตขอบคุณอาหารเช้าแสนอร่อย เราเคยขอบคุณอาหารเช้าบ้างไหมเอ่ย หรือว่าขอบคุณคนที่เขาทำอาหารให้เรา หรือเราทำเองก็ตาม ต้องรู้สึกขอบคุณจากใจจริง แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกแฮปปี้ไปด้วย今日も美味しくて幸せですวันนี้อาหารก็อร่อยและมีความสุข เป็นการพูดขึ้นมาลอยๆกับตัวเอง หรือให้คนที่บ้านหรือแฟนหรือเพื่อนเราได้ยินไปด้วย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ใช่เราเองนะที่มีความสุข คนรอบข้างเขาจะรู้สึกดีไปด้วย ยังไงลองไปพูดดูนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปภาษาญี่ปุ่น ดีๆแบบนี้ แล้วก็จะได้ฝึกพลังบวก สร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเอง พร้อมทั้งได้ความรู้ภาษาญี่ปุ่นไปด้วยเงี้ย ยังไงฝากกดติดตามแม่หญิงทุกช่องทาง YouTube Facebook Instagram TikTok พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ